เตือนตัวเองว่าเก่งได้แต่อย่ากลาง รู้รับฟังไม่ใช่พร่ำเป็นน้ำไหล อย่าหลงตนให้คนเขาเหนื่อยใจ เจอบันไดถ้าขึ้นได้ต้องลงเป็น สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่กับช่องฟังเรื่องผี และเรื่องที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงเมื่อนานมาแล้ว อาจจะถูกบิดเบือนไปจากความเป็นจริง หรือปรุงแต่งเรื่องราวให้มีความสนุกเพิ่มมากขึ้น กรุณาปล่อยใจให้ว่างก่อนรับฟัง หากพร้อมแล้วไปรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเมื่อประมาณ 60 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากตอนที่ปู่ผมเล่าให้ฟัง ตอนนั้นผมยังเด็กอายุแค่ 13 ปี และปู่ผมก็เสียชีวิตลงเมื่อตอนแก่อายุ 88 ปี เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ ปู่บอกว่าปู่ยังเด็กมากๆ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิเกคณะหนึ่ง ซึ่งลิเกคณะนั้นมีรั้วบ้านติดกับบ้านของปู่ ตอนนั้นปู่บอกว่าปู่ในวัยเยาว์อายุประมาณ 15 ปี ปู่ได้ไปดูคณะลิเกที่อยู่ข้างบ้านนั้นเล่น ตอนนั้นมีคนจ้างเป็นลิเกไปแสดง เป็นงานแก้บนของกำนันอะไรสักอย่าง ที่วัดมีการจัดงานใหญ่โต มีทั้งลิเกสาวน้อยตกน้ำ และที่ปู่ชอบมากที่สุดก็คือ มอเตอร์ไซค์ไต่ถังในยุคนั้น การแสดงนี้หาชมได้ยากพอสมควร คืนนั้นตอนที่ปู่กำลังดูมอเตอร์ไซค์ไต่ถังเพลินๆ จนได้ยินเสียงลิเกออกแขก จึงรีบวิ่งไปหน้าโรงลิเก คืนนั้นเป็นเรื่องอะไรปู่จำไม่ได้ และตอนดูก็รู้สึกว่าลิเกคณะนี้แสดงไม่ค่อยสนุกเลย ช่วงตลกก็ไม่ตลก แต่พอฉากที่ฟันกันของพระเอกกับตัวโกง มันกลับดูสนุกและเร้าใจมาก ตอนนั้นปู่คิดว่าเขาแสดงได้ดี เหมือนทะเลาะกันจริงๆเลย แต่พอดูไปได้พักเดียวก็ทำให้รู้ว่าพระเอกกับตัวร้ายนั้นทะเลาะกันจริงๆ เพราะตอนนั้นพระเอกถูกตัวร้ายแทงจนมิดด้ามโดยดาบลิเก คนที่นั่งดูกันเนืองแน่นพอเห็นพระเอกล้มลงต่อหน้าต่างก็กรีดร้องด้วยความตกใจ คืนนั้นหลังจากที่เกิดเหตุ เจ้างานก็คือกำนันที่จ้างคณะลิเกมา ก็ออกประกาศว่าให้ยกเลิกงานคืนนี้และไม่มีการแสดงหรือการละเล่นอื่นใดทั้งสิ้น ให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้าน หลังจากคืนนั้นอีกหลายวันก็มีข่าวดังมาว่า พระเอกลิเกที่โดนแทงตอนนี้เสียชีวิตแล้ว และยิ่งไปกว่านั้น นางลิเกในคณะก็ผูกคอตายที่บ้านพักของคณะอีกด้วย ทำให้คณะลิเกข้างบ้านของปู่ต้องจัดงานศพถึง2ศพด้วยกัน สาเหตุที่นางลิเกนั้นผูกคอตายก็เพราะเธอท้องกับพระเอกลิเกคนนั้นโดยเธอทำใจไม่ได้จึงผูกคอตายตามไป และก็ตายในสภาพที่อยู่ในชุดลิเกอีกด้วย การสวดศพคืนแรกหลังจากที่มีการผ่าท้องนางลิเกที่ตายทั้งกลมนั้นแล้ว ภายในงานต่างมีแต่ความเงียบเหงาความโศกเศร้า แต่ด้วยความที่ปู่ยังเด็กก็ยังไม่ค่อยรับรู้ความโศกเศร้านี้เท่าไหร่ก็มัวแต่วิ่งเล่นกับลูกหลานคนในคณะลิเกที่รู้จักกัน แถมยังเล่นกันจนดึกจนดื่นเพราะต้องรอกลับบ้านพร้อมพวกผู้ใหญ่ตอนนั้นปู่จำได้แม่นเลยว่าในตอนที่กำลังนั่งเล่นอยู่ในบ้านงานศพปู่ก็รู้สึกปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำ ปู่เดินไปจะไปเข้าห้องน้ำแต่ประตูห้องน้ำชั้นล่างล็อกอยู่ปู่จึงคิดว่าต้องมีคนเข้าปู่ด้วยความที่ปวดฉี่มากก็วิ่งออกประตูหลังบ้านและก็ไปยืนฉี่ตรงบริเวณห้องครัวที่ห่างจากตัวบ้านพอสมควร ในตอนที่ปู่ยืนฉี่ก็มองดูโน่นดูนี่ไปเรื่อยจนสายตามองขึ้นไปที่ชั้นสองปู่ก็เห็นว่ามีคนกำลังยืนซ้อมรำอยู่ ปู่ยืนมองดูคนนั้นซ้อมรำอยู่พักใหญ่จนได้ยินเสียงเพื่อนตะโกนเรียกให้รีบไปเล่นด้วยกัน และในตอนที่ปู่กำลังเดินกลับเข้าไปในบ้านปู่ก็มองขึ้นไปชั้นสองอีกครั้ง คราวนี้สิ่งที่ปู่เห็นมันเป็นนางลิเกที่ผูกคอตัวเองห้อยต่องแต่งอยู่บนคือ ปู่มองเห็นมันแกว่งไปแกว่งมาเสร็จแล้วเชือกมันก็ขาดหล่นเสียงดังตุบ พอเห็นแบบนั้นปู่ก็ตกใจร้องจากเลยทีเดียวทำให้คนในงานรีบวิ่งกูกันมาดู พอมาถึงก็ถามว่าเอ็งเป็นอะไรไอ้หนู ปู่ก็เล่าให้ฟังทำให้ทุกคนที่ฟังนี้ขนลุกเกลียวไปตามๆกัน หลังจากวันนั้นพ่อกับแม่ของปู่ก็ไม่ให้ปู่นั้นไปงานศพข้างบ้านอีกเลย เพราะหลังจากที่ปู่เจอผีในวันนั้นมันทำให้ป่วยจนอาการแย่อยู่หลายวัน แต่ในวันเผาปู่ก็ยังได้ไปเผาอยู่ การเผาศพสมัยนั้นเป็นการตั้งเชิงตะกอนและเอาศพไปวางและก็จุดไฟเผาทั้งแบบนั้นเลยเห็นกันสดๆพระเอกลิเกกับนางลิเกที่ตายก็ตั้งเผาพร้อมกันเลยทั้งคู่อยู่ในชุดลิเกหลายคนก็พูดกันนะในตอนที่เผาว่าเสียดายชุดราคาชุดก็ไม่ใช่ถูกๆ แต่ทางญาติคนตายกับทางคณะลิเกก็บอกว่าให้เขาได้ใส่ชุดที่เขาชอบที่เขารักเป็นครั้งสุดท้าย เผาศพพระเอกลิเกและนางลิเกเสร็จก็ผ่านไปหลายวัน จนมีอยู่วันหนึ่งมีข่าวลือหนาหูตอนที่ปู่ไปเดินซื้อของกับแม่ที่ตลาด คนในตลาดเขาลือกันว่า ผีนางลิเกที่ตายทั้งกลมมันเฮี้ยน มันเที่ยวออกหลอกหลอนชาวบ้านตามข้างถนนตอนนั้นตาปุ่นปั่นสามล้อก็โดนเขาให้ ปั่นสามล้อรับจ้างกำลังกลับบ้าน เห็นคนใส่ชุดลิเกเดินอุ้มลูกอยู่ข้างถนนก็เลยเอ่ยปากอาสาว่าจะพาไปส่ง แต่พอนางลิเกคนนั้นหันมาตาปุ่นก็รีบปั่นหนีจนสามล้อพุ่งชนกับเสาบ้านคนแถวนั้นตอนนั้นตาปุ่นแกบอกว่าไม่ให้หนียังไงไหวนางเอกลิเกที่ดูข้างหลังก็สวยดีหรอก แต่พอหันหน้ามามีแต่หนอนแถมลูกที่อุ้มอยู่ในมือก็ยังเลือดแดงเต็มหน้าไปหมด คืนวันนั้นหลังจากที่มีข่าวลือเรื่องผีนางลิเก แม่ก็สั่งกำชับปู่ว่าตอนกลางคืนห้ามออกไปไหนเด็ดขาด แล้วถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ห้ามขานรับห้ามออกมาดู ในตอนแรกปู่ก็ไม่คิดหรอกว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขาลือกันจะมาให้แกเห็น จนมีอยู่คืนหนึ่งตอนที่ปู่กำลังนั่งเล่นอยู่ตรงขอบหน้าต่าง บ้านปู่นั้นเป็นบ้านชั้นเดียวใต้ถุนสูงมองจากหน้าต่างปู่ก็จะเห็นถนนที่ทอดยาวไปถึงหน้าวัดและก็มองเห็นบ้านคณะลิเกที่อยู่ข้างๆเหมือนกัน ตอนนั้นปู่มองดูอะไรเพลินๆพ่อแม่และก็ย่าที่อยู่บ้านเดียวกันเข้ามุ้งหลับไปหมดแล้ว และตอนที่ปู่กำลังมองเหม่อทอดสายตานิ่งอยู่นั้น หมาใต้ถุนบ้าน 2-3 ตัวจู่ๆมันก็หอนหุ้งขึ้นมา หลังจากที่มันเริ่มหอนปู่ก็ได้ยินเสียงเพลงอะไรสักอย่างมันแว่วมาจากไกลๆปู่นั่งฟังนิ่งจนพักใหญ่ จากที่คิดว่าใครมาร้องเพลงดังมาจากไหน ก็กลายเป็นเสียงคนกำลังร้องลิเกอยู่ ตอนนั้นปู่คิดไปถึงเรื่องที่ชาวบ้านลือกันว่าผีนางลิเกชอบออกมาหลอกหลอนคนตามทางถนนตอนดึกๆด้วยความกลัวปู่ก็รีบปิดหน้าต่างแล้วก็ดับไฟมุดเข้ามุ้งทันที ปู่บอกว่าตอนนั้นเสียงหมาหอนปะปนกับเสียงลม แล้วก็มีเสียงร้องลิเกเอยเอย ดังอยู่แถวหน้าบ้าน ปู่ฟังแล้วก็ขนลุกไปทั้งตัว เสียงมันหนาวเย็นจนจับขั้วหัวใจ หลังจากที่เสียงร้องรำลิเกนั้นดังอยู่หน้าบ้านพักใหญ่ ก็มีเสียงลั่นของพื้นไม้กระดานดังเอียดเอียด ปู่บอกว่าตอนนั้นมันเดินขึ้นมาจนถึงบันไดบ้านเลย เสียงเดินเหยียบไม้กระดานมันมาหยุดตรงหน้าประตู แล้วก็มีเสียงร้องลิเกเอื้อนเย็น ดังอยู่หน้าประตู สักพักก็มีเสียงเคาะประตูตามมาอีก ปู่ตอนนั้นกำลังจะลุกไปเอาไฟฉายแต่ก็มีเสียงแม่ดังมาจากมุ้งข้างๆ ห้ามลุกนะ มันเป็นเสียงที่แข็งและก็แม่ไม่เคยพูดแบบนี้ตอนนั้นปู่กลัวมากจึงค่อยๆลดตัวลงนอนแล้วก็ห่มผ้าห่มอยู่นิ่งๆในความมืดปู่รู้ว่าคนในบ้านตื่นกันหมดแล้วแต่ก็ไม่มีใครกล้าออกไปดูเพราะต่างก็ไม่อยากเห็นภาพอันน่าสยดสยองนั้น จากนั้นอีกนานพอสมควรทุกคนในบ้านก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเหยียบลงบันไดไปก็ทำให้รู้สึกโล่งใจว่าผีมันคงไปแล้วแหละ พ่อจึงค่อยๆลุกออกจากมุ้งและค่อยๆแง้มหน้าต่างออกไปดูที่ทางถนน ก็เห็นผีนางลิเกคนนั้นกำลังลอยเลี่ยๆพื้นตรงไปทางวัดท้ายหมู่บ้าน พ่อก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกทันที หลังจากคืนนั้นผีนางลิเกก็ยังวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านอีกนาน และเกิดข่าวลือหลายแขนงบางก็ว่าเฮี้ยนเพราะหาศพลูกไม่เจอ บางก็ว่าเฮี้ยนเพราะคิดถึงผัว เรื่องราวของนางลิเกอยู่กับชาวบ้านมาเกือบเดือนทำให้ช่วงนั้นไม่ค่อยมีใครกล้าออกไปไหนมาไหนตอนกลางคืนแค่6 โมงทุ่มหนึ่งชาวบ้านก็จะเข้าบ้านกันจนเงียบกริบ และเรื่องราวการหลอกหลอนของผีนางลิเกนั้นจบโดยที่ว่ามีคนไปจ้างหมอผีมาปราบ แต่ก็ยังมีอีกข่าวหนึ่งลือกันว่าผีนางลิเกมันเจอวิญญาณลูกและผัวมันแล้วความเฮี้ยนจึงลดลง ครับเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงและเกิดขึ้นจริงๆครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ ยังไงฝากช่องฟังเรื่องผีเอาไว้ด้วยนะครับ หรือหากท่านผู้ฟังท่านใดมีเรื่องน่ากลัวสามารถมาแบ่งปันกันได้นะครับ แต่สำหรับค่ำคืนนี้ผมนั้นขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ